พาสมาชิกทุกท่านมาชมโบราณสถาน อีกแห่งหนึ่งของเมืองกำแพงเพชร ชื่อว่าวัดอาวาสน้อย วัดอาวาสน้อยนั้นตั้งแยกออกมาจากพื้นที่ของอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ มีถนนหมายเลข 101 ที่เชื่อมระหว่างกำแพงเพชรกับสุโขทัยเป็นถนนที่ตัดแยกทำให้ วัดอาวาสน้อยนั้นแยกออกมาจากส่วนของกลุ่มอุทยานประวัติศาสตร์ที่มีเป็นเขตป่าครับ เดี๋ยวเราจะชมรายละเอียดส่วนต่างๆของอุทยานกันครับ เราจะใช้วิธีการเดินจากฝั่งตะวันออกไปยังตะวันตกนะครับ ของเขตวัดอาวาสน้อย ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นกลุ่มของเจดีย์รายครับมี เจดีย์ราย สร้างวางฐานไม่เป็นระเบียบ ก็เป็นการสื่อถึง การสร้างในภายหลังต่อเติมเพิ่มเติมมานะครับ จะตั้งอยู่ด้านหน้าสุดของวัด ในส่วนของเจดีย์รายก็มีกำแพงแก้วล้อมรอบนะครับ เมื่อเราเดินไปด้านหลัง ผ่าน กลุ่มของเจดีย์ราย จะเห็นอาคารหลังหนึ่ง ที่เห็นนี้คืออุโบสถครับ จะเป็นอุโบสถของวัดอาวาสน้อย จะเห็นมีฐานของใบเสมา ด้านหน้า3ฐาน ครับ ปกติใบเสมาก็จะมีอยู่ทั้งหมด8จุดครับที่มีการผูกพัทธสีมา นี่คือส่วนที่เป็นอุโบสถ หรือว่าโบสถ์ ของวัดอาวาสน้อย ให้ชมมุมสูงเนื่องจากไม่มีบันไดขึ้นนะครับ ผมใช้วิธี ให้ชมมุมสูงลักษณะของอุโบสถมองไกลด้านโน้นในทิศตะวันตกฝั่งโน้น จะเป็นฐานไพทีสูงเดี๋ยวเราจะไปชมด้านโน้นกันต่อครับ วัดที่ชื่อคล้ายกันมีอีกวัดหนึ่งนะครับชื่อว่าวัดอาวาสใหญ่ ในส่วนของวัดอาวาสน้อย เป็นวัดที่ต้องบอกว่าเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ ใหญ่มากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมความใหญ่ของวัดอาวาสน้อยกัน ในส่วนของเจดีย์ ที่ประกอบอยู่ที่วัดอาวาสน้อยนะครับจะมีฐานเจดีย์อยู่ทั้งหมด17ฐาน ลักษณะฐานแบบนี้นะครับรวมๆกันแล้วได้ทั้งหมด17ฐาน ครับนี่คือตัวเลขแรกนะครับของวัดอาวาสน้อย เรื่องของฐานเจดีย์ เมื่อเราเดิน ต่อไปทางทิศตะวันตกจะเริ่มมองเห็นฐานไพทีขนาดใหญ่ ที่วัดอาวาสน้อยมีฐานไพทีสูง 2 เมตร ที่มีขนาดใหญ่ด้านหน้ากว้าง 25 เมตรครับ ด้านหน้ากว้าง 25 เมตร ในส่วนของความยาวจะมีความยาวอยู่ที่ 115 เมตรครับ เดี๋ยวผมให้ได้ชมด้านข้างเพื่อได้เห็นความยาว สุดด้านโน้นเลยครับ ก็เทียบกับการวิ่ง 100 เมตรลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามองมุมสูงโดยภาพรวมกันก่อน นี่คือฐานไพทีที่ยกสูง 2 เมตรครับ กว้าง 25 เมตร ยาว 115 เมตร ของวัดอาวาสน้อย ลักษณะฐานไพทีสูงแบบนี้ครับ พบเห็นที่วัดพระแก้วครับ ที่ใกล้ๆกับศาลหลักเมือง สันนิษฐานอายุในลักษณะที่ฐานไพทีสูงแบบนี้อยู่ที่พุทธศตวรรษที่ 21 นะครับ เพราะฉะนั้นอายุของวัดอาวาสน้อยก็สันนิษฐานไว้ที่พุทธศตวรรษที่ 21 ครับ บันไดทางขึ้นฐานไพทีจะมีขนาดใหญ่นะครับ เมื่อเดินขึ้นไปบนฐานไพทีจะเริ่มเผยเห็นวิหารครับ เห็นวิหารที่มีฐานบัว วิหารของวัดอาวาสน้อยที่ตั้งอยู่บนฐานไพทีจะมีอยู่สองหลังนะครับ วิหารหลังข้างหน้า ความกว้างยาวอยู่ที่ 15 คูณ 41 เมตรครับ 15 คูณ 41 เมตร แล้วก็จะมีมุกยื่นด้านหน้านะครับ เรียกว่าเป็นมุกเด็ดที่ยื่นด้านหน้า หน้าและหลังครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนที่เป็นวิหารครับ ด้านบนวิหารก็จะเห็นส่วนประกอบพื้นฐานที่มีนะครับในโบราณสถานก็คือส่วนที่เป็นอาสนะสงฆ์ยาวๆฝั่งนี้ครับ แล้วก็มองไปเห็นฐานชุกชี ฐานพระพุทธรูป เราจะมองมุมสูงกัน เมื่อเดินมองมุมสูง จะเห็นฐานชุกชีของวิหารหลังที่1นะครับ ที่กว้าง 15 เมตร ยาว 41 เมตร ฐานชุกชีบนฐานก็จะเป็นบัวคว่ำบัวหงาย มีเส้นลูกแก้วครับ บนฐานไม่หลงเหลือองค์พระพุทธรูปแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็มีโกลนศิลาแลงที่นำมาวางไว้ มองเลยฐานชุกชีไปด้านหลังของวิหารหลังแรก จะเห็นเจดีย์ประธานซึ่งตั้งอยู่บนฐานไพทีนี้ด้วยนะครับ กว้างยาว 15 คูณ 15 เมตร ก่อนลงจากวิหารก็จะมีมุกยื่นเป็นมุกเด็ดด้านหลังอีกหนึ่งมุกครับของ วิหาร ในส่วนของ เจดีย์ประธาน จะมีเฉพาะฐานขนาดใหญ่นะครับ ส่วนยอดนั้นหักหาย ก็สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆัง เดี๋ยวเราจะเดินเรียบๆเพื่อไปชม เพื่อจะมองเห็นด้านบนบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เป็นฐานเขียงขนาดใหญ่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส 15 คูณ 15 เมตร ในส่วนของวัดอาวาสน้อยก็มีการสันนิษฐานนะครับว่า ในยุคสมัยที่ เป็นเรื่องเล่านะครับ เจ้าเมืองก็จะมีชายาหลายองค์ ก็จะแข่งกันสร้างวัด มีวัดอาวาสใหญ่ กับวัดอาวาสน้อยก็จะแข่งกันสร้างวัด ในยุคสมัยก่อนนะครับ พอมองมาด้านหลังจะมีวิหารอีกหลังหนึ่ง ครับวิหารหลังนี้จะ15 เมตรครับ คูณ 30 เมตร กว้างยาว 15 คูณ 30 เราจะชมมุมสูงของวิหารหลังที่2วิหารหลังที่2ก็จะมีเสา ด้านบนนะครับเป็นเสาสองแถว ก็เหมือนหลังคาด้านในตรงจั่วกับปีกด้านข้างนะครับ มองไกลๆด้านโน้นจะเป็นวัดบ่อสามแสนนะครับ ที่เป็นวัดใหม่ สำหรับโบราณสถานเราเดินชมกันสักนิดหนึ่งนะครับในมุม สูงๆของวิหารหลังที่สอง สรุปก็คือด้านบนฐานไพทีจะมีวิหารอยู่สองหลัง ครับของวัดอาวาสน้อยชื่อวัดอาวาสน้อยแต่ดูมีความใหญ่โตอย่างยิ่งนะครับ อย่างที่เล่าไปก็คือ ในสมัยก่อน ครับเจ้าเมืองก็จะมีชายาหลายองค์เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่านะครับ ก็จะมีการแข่งกันสร้างวัด สร้าง สถานที่สำคัญสำคัญแข่งกัน ของวัดอาวาสน้อยนี่ดูจะใหญ่กว่าวัดอาวาสใหญ่ครับ ปกติวัดที่มีความสำคัญนะครับ ฐานวิหารก็จะไม่ตั้งตรงขึ้นไป แต่จะมีบัวคว่ำบัวหงายบัวลูกแก้วแล้วมีลูกแก้วอยู่ตรงกลางนะครับ มีลูกแก้วอกไก่เรียกว่าบัวคว่ำบัวหงายบัวลูกแก้วอกไก่ นี่คือตัวอย่างของวิหารหลังหนึ่งที่สวยงามครับ เมื่อเราเดิน ลงมาจากฐานไพทีนะครับที่ด้านบนมีวิหารสองหลังเจดีย์ประธาน จะมา เห็นเจดีย์ราย ตั้งคู่กัน เป็นเจดีย์รายที่มีฐานขนาดใหญ่ สูงนะครับ เจดีย์ทรงระฆังเราจะเห็นฐานกลมด้านบนนะครับ โดยมี เมื่อต่อจากส่วนที่เป็น บัว ความบัวหงายขึ้นไปจะเป็นฐานแปดเหลี่ยมด้านบน ลักษณะของช่างกำแพงเพชรโดยเฉพาะครับที่เน้นความเป็นฐานแปดเหลี่ยม เราจะลองมอง กลับขึ้นไปฐานไพทีสักนิดหนึ่งครับ ในการเดิน ย้อนจากทิศตะวันตกไปตะวันออกจะมองเห็นภาพนี้ครับ ครับนี่คือ มุมสวยๆอีกมุมหนึ่งขวาซ้ายนี่จะเป็นฐานของเจดีย์ราย แล้วก็มองเห็นค่อยๆเผยให้เห็นฐานไพทีเราจะมองมุมสูงกัน ครับนี่คือมุมสูงจากทิศตะวันตกนะครับมองไปตะวันออกของฐานไพที สำหรับวัดอาวาสน้อยก็อยู่ห่างจากวัดอาวาสใหญ่ ประมาณ600 เมตรนะครับวัดอาวาสใหญ่จะอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ที่เสียค่าเข้าชม คนไทยก็20 บาทนะครับ แต่สำหรับวัดอาวาสน้อยจะเข้าซอยที่อยู่ตรงข้าม อยู่ข้างๆโรงเรียนบ่อ300,000ครับ ฝั่งนี้เข้ามาชมได้เลยครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย ก็แยกตัวออกมาแต่เป็นวัดใหญ่ที่ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเท่าไหร่นะครับ การมาที่วัดอาวาสน้อยจะได้ผ่าน เฉาก๊วยชากลางราวด้วยนะครับโรงงานที่เป็นที่รู้จักโด่งดัง ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องได้กล่าวถึงนะครับเป็นเรื่องที่ น่าสนใจด้วยนะครับก็คือ ที่วัดอาวาสน้อย กรุพระของวัดอาวาสน้อยเป็นกรุที่พบมากสุด หมายถึงที่กรุที่นี่ พบพระทุกประเภท ของเมืองกำแพงเพชรครับ เดี๋ยวผมให้ชมเจดีย์ ประธานจากมุมที่เดินผ่านวิหาร และก็ขึ้นรายชื่อของ พระเครื่อง ที่ค้นพบที่นี่นะครับตามรายชื่อที่ นำเสนอนี้นี่คือพระเครื่องที่พบที่กรุ วัดอาวาสน้อย ตรงกลางนะครับด้านข้างของ ฐานไพที จะมีบันไดลงไปแล้วเราจะพบเห็นมีกลุ่มของ อาคารนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับวิหาร อยู่หลายหลัง ครับ ก็เป็นการสันนิษฐานนะครับในฝั่งทิศเหนือนี้ว่า มีการก่อสร้างในเวลาต่อมา คือผังที่เรียบง่ายสุดจะเป็นผังตะวันออกตะวันตกเรียงตัว มีการสร้างเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาในยุค เวลาต่อมานั่นเอง ครับเราจะเห็นเหมือนมีวิหารหลังใหม่อีกหลังนะครับ เดี๋ยวจะชมมุมสูงกันสักนิดหนึ่งเพื่อให้เห็นสิ่งก่อสร้างที่ อยู่รอบๆทางด้านทิศเหนือนะครับ จะมีฐานเหมือนน่าจะเป็นที่ตั้งพระพุทธรูปครับเป็นการสันนิษฐานจากมุมมองของผู้นำเสนอนะครับแล้วก็มี วิหารสูง ครับ ส่วนนี้เป็น อาคารย่อมุมก็มีความน่าสนใจนะครับ ไม่ค่อยพบอาคารใหญ่ลักษณะย่อมุมแบบนี้ ในเมืองกำแพงเพชรนะครับ ไม่ค่อยพบคือพบที่นี่แหละครับเป็นหลักได้เห็นอาคารนี้เลยนะครับที่อื่นไม่เห็นครับ แล้วก็มี อาคารที่เหมือนวิหารมีทางเดินยาวๆด้านหน้าเดี๋ยวจะพาไปชมทางเดินยาวๆนะครับ ซึ่งก็จะพบหลายวัดที่เป็นลักษณะทางเดินยาววัดว่าอาวาสใหญ่ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราลงไปชมได้ ครับเมื่อเดินมาด้านล่าง เราจะเห็น อาคารที่ลักษณะคล้ายวิหาร มีต้นไม้ล้อมรอบต้นไม้นี้ก็เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นในยุคเวลาต่อมานะครับ ที่ถูกทิ้งร้างไว้ที่นี่เป็นกรุที่ถูกเข้ามาขุดค้นเนื่องจากอยู่ห่างจาก ชุมชนนะครับ ก็มีการเข้ามาขุดค้นหากรุสมบัติ จึงเป็นที่มาของที่นี่พบพระจำนวนมากอยู่เกือบทุกจุดนะครับเดี๋ยวชมมุมสูงของวิหารหลัก ครับนี่เป็นอาคารที่มีลักษณะคล้ายกับวิหารนะครับ เดินขึ้นมาก็จะมี อีกชั้นหนึ่งที่ยกสูงขึ้น ครับ มียกสูงขึ้น ก็ให้ได้ชม มุมสูงๆกันนะครับ ร่มรื่นนะครับน่ามาเยือนน่ามาชม แต่ก็ใกล้ๆก็จะมี สุนัขเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเรามีศรัทธามีความกล้า เราก็รอดปลอดภัยนะครับ ให้ได้ชมไปด้วย ข้างๆกันฝั่งโน้นก็ยังมีอีกหลังหนึ่ง ครับ มีสิ่งก่อสร้างด้วยศิลาแลง ฝั่งทิศเหนือ ที่มีการสร้างเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ เรามองย้อนกลับไปฝั่งตะวันตกตะวันออกนะครับ มองแบบตะวันตกตะวันออกก็จะเห็นอาคารเรียงกันในแบบ พื้นฐานนะครับ ตะวันตกตะวันออก มองไปในทิศทางนี้ก็จะเห็น เจดีย์ประธานที่ตั้งอยู่บนฐานไพทีตรงกลางฐานไพทีนะครับ วัดอาวาสน้อยเมืองมรดกโลกกำแพงเพชร ก็ขึ้นทะเบียนใน วันที่ 12 ธันวาคม 2534 นะครับ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกสำหรับ เมืองกำแพงเพชรขึ้นพร้อมๆกับสุโขทัยศรีสัชนาลัย ในการประชุมของยูเนสโก ก็อนุมัติมาพร้อมๆกันนะครับ เมืองกำแพงเพชรก็เลยเป็นเมืองที่น่ามาเยือนอีกเมืองหนึ่ง เพื่อเชื่อมโยงศิลปะสุโขทัยตอนปลายครับ แล้วก็อยุธยาตอนกลาง สำหรับที่นี่สันนิษฐานวัดที่มีฐานไพทีสูงแบบนี้อยู่ใน พุทธศตวรรษที่ 21 นะครับ สำหรับอาคารหลังนี้นะครับ ที่อยู่ตั้งอยู่ด้านข้างนี้ มีถังน้ำ ครับ เป็นเหมือนท่อกลมในปัจจุบันเรา แต่ที่นี่คือบ่อน้ำนะครับ หรือบางท่านก็สันนิษฐานว่าเป็นบ่อเกรอะ ของส้วมนะครับ แต่ถ้าดูในลักษณะอาคารกับสัดส่วนนะครับ ก็จะเป็นถังน้ำ เป็นบ่อน้ำนั่นเองครับ ขออภัยด้วยนะครับ เป็นบ่อน้ำสำรองไว้ใช้ ส่วนที่เป็นบ่อน้ำอื่นๆของวัดนี้น่าเสียดายว่าในช่วงที่มีการเข้ามาบุกรุก ทำไร่ทำสวนทำบ่อต่างๆนั้นก็ถูกไถถูกเกรดทิ้งไปนะครับ ฝั่งทิศเหนือไกลๆตรงโน้นก็ยังมี อาคารอีกหลังหนึ่งที่มองเห็นนะครับ ไกลๆมีอีกหลังหนึ่ง ที่เป็นอาคารขนาดย่อมแยกตัวออกไป จากชุดของอาคารหลัก อาคารหลังนี้แยกออกมาเลยครับ อยู่ในป่าอ้อย ก็พามาชมนะครับ จะได้เห็นความกว้างใหญ่ของพื้นที่วัด อาวาสน้อย ก็มองย้อนกลับไปก็ห่าง แยกออกมา ประมาณ 70-80 เมตรนะครับ ด้านทิศเหนือ เยื้องมาด้านหน้าหน่อยนะครับ ของ ฐานไพทีจะมีอาคารอีกหลังหนึ่ง ที่มีทางเดิน ยาวๆ เป็นเหมือนวิหารที่มีทางเดินยาวชมมุมสูงกันก่อนสักก่อนจะเดินเข้าไป ครับส่วนนี้จะเป็นทางเดินยาวๆนะครับที่มีหลังคาคลุม เราจะเห็นเสาหลังคาด้านข้างนะครับ ปกติ การสร้างโบราณสถานจะเป็นศิลาแลงด้านบนจะเป็นไม้ส่วนไม้ผ่านกาลเวลา 600-700 ปีก็จะ ย่อยสลายไปหมดนะครับ เดินเข้ามาลักษณะทางเดินแบบนี้บ้างก็สันนิษฐานว่าเป็นที่เดินจงกรม ครับ บ้างก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ ญาติโยมนั่งสมมุติว่าจะมีพระสงฆ์ เดินผ่านนะครับ ออกไปทำพิธีหรือประมาณนั้นนะครับก็มีหลากหลายแนวคิด เมื่อเดินขึ้นมาบน วิหารครับมองมุมบน ก็จะเห็นการวางเรียงตัวขนานกัน ฐานไพทีจะอยู่ทางทิศใต้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะที่วิหารหลังนี้ก็จะแยกออกมาจาก จะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ วางตัวในลักษณะแนวตะวันออกตะวันตกครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ วัดอาวาสน้อยเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ พื้นที่กว้างที่พาชมโดยรอบ มีฐานไพทียาว115เมตรครับ กว้าง25เมตร ด้านบนฐานไพทีมีเจดีย์ประธาน ฐาน15 คูณ 15 เมตรแบบจัตุรัส ในขณะเดียวกันก็มี วิหารสองหลังครับที่กว้าง15เมตร ก็ได้สัดส่วนกันนะครับ หลังด้านหน้า15 คูณ 41 เมตร ด้านหลัง15 คูณ 30 เมตร ครับแล้วก็มีฐานเจดีย์รายอยู่ทั้งหมด17ฐาน ของวัดนี้นะครับ มีอุโบสถตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของฐานไพที เป็นวัดอยู่ในพุทธศาสนาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 ครับ เรื่องเล่าก็คือการสร้างวัดแข่งกันของชายาของผู้ครองนคร ของเจ้าเมือง การเดินทางมาจะห่างจากที่ทำการอุทยานที่เป็นเขตวัดป่าที่มีวัดสำคัญสำคัญ วัดช้างรอบวัดพระศรีอิริยาบถวัดพระนอนวัดพระสิงห์โซนนั้นมาประมาณ600 เมตร ครับ ก็เดินทางเข้ามาสะดวก ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านแล้วกันนะครับมาที่วัดอาวาสน้อย ชื่อวัดอาวาสน้อย แต่เป็นวัดที่มีความยิ่งใหญ่ เป็นวัดที่พบกรุพระ เกือบทุกประเภทของเมืองกำแพงเพชรตามชื่อที่ขึ้นให้ชม ครับ แล้วก็เป็นวัดที่ แยกตัวออกมา ไม่ค่อยมีผู้คนเดินทางมาเท่าใดนักครับ เรียกว่าเป็นวัดอยู่นอกเส้นทางการท่องเที่ยว ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วย เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านสนใจการท่องเที่ยวโบราณสถาน ของเมืองกำแพงเพชร ที่มีเรื่องราวรอให้ ค้นหาอีกมากมายนะครับ ติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ ครับที่ยังไม่ได้ชม ของเมืองกำแพงเพชรยังเหลืออีกหลายวัดหลายโบราณสถาน ครับ ขอบุญบารมีของสถานที่ของบรรพชน ขอบุญบารมีของพระเครื่อง กรุวัดอาวาสน้อย ได้คุ้มครองพี่น้องทุกท่านให้ มีความโชคดี มีความสุข สนุกกับชีวิตได้มีโอกาสได้สร้างสรรค์ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง เพื่อแผ่นดิน เรา จะพบกันเรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นเพื่อนกัน ติดตามกันต่อไป วัดอาวาสน้อยมรดกโลกกำแพงเพชร ลาทุกท่านไปก่อน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านครับ